สวัสดีนะคะ กลับมาอยู่กับออมทออโต้นะคะ วันนี้นะคะออมมีแบรนด์ Honda นะคะมาแนะนำนะ คันนี้เป็น HONDA jazz GK 1.5 V Plus ค่ะ คันนี้ได้รถปี 2015 ค่ะ เลขไมล์ 127,000 โล ทออโต้ตั้งขายอยู่เพียง 339,000 บาท ได้รถแฮชแบ็กไปขับกันนะคะ นี่ได้ตัวรถสีขาวเดิมๆจากโรงงานมาพร้อมกับไฟหน้าแบบ multi-reflector กระจังหน้าได้เป็นสีดำตัดกับโลโก้ตัว H โครเมียม ในส่วนของด้านข้างนะคะ ด้านข้างได้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานค่ะ มีไฟเลี้ยวแก้มรถมาให้นะคะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ มือเปิดนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นภายในกันเลยนะคะ ภายในคุมโทนไปด้วยสีดำค่ะ มาพร้อมกับพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ สามารถควบคุมได้ตรงพวงมาลัยเลย ได้ปุ่ม Engine Start ค่ะ คอนโซลกลางนะคะ ได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนเดิมจากโรงงาน Air Auto เกียร์ออโต้นะคะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ คันนี้จะได้เป็นเบาะผ้าค่ะ สีดำเดิมๆจากโรงงาน เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันเลยนะคะ ห้องผู้โดยสารนะคะ ได้เป็นเบาะผ้าสีดำเช่นเดียวกันนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลย ตัวเบาะนะคะไม่มีรอยขาดหรือว่ารอยย่นเลยนะคะ คันนี้นะคะได้กระจกแท้เดิมทุกบานเลยนะคะ มีตาปั๊ม Honda อยู่ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ได้ไฟท้ายแบบ LED ค่ะ ตัวโลโก้ตัวอักษรได้เป็นโครเมียม และที่สำคัญนะคะ คันนี้ยังมีกล้องมองหลังมาให้อีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันเลยนะคะ ห้องเก็บสัมภาระนะคะ กว้างๆแบบนี้เลย เบาะนะคะ สามารถพับเก็บได้ด้วยนะคะ คันนี้เป็นแฮชแบ็ก5ประตู หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยขยับหรือว่ารอยแงะรอยไขเลยนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะ สภาพห้องเครื่องสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีการรั่วหรือซึมเลยนะคะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยขยับเลยนะคะ สภาพเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ สติกเกอร์มอก.นะคะ แผ่นเพจนะคะ ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ แผ่นฉนวนกันความร้อนก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เช่นเดียวกันนะคะพี่ นี่สภาพห้องเครื่องสะอาดแบบนี้เลยนะคะสำหรับ HONDA Jazz GK 1.5 V Plus คันนี้นะคะ ราคาเพียง 339,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,000 บาทนะคะ 7 ปี 84 งวด เครดิตดี ฟรีดาวน์ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0834428762 0834428762 นะคะ ก่อนจากกันนะคะ หนูฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หนูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ